14 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปอาคารศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกรัชกาลที่ 9 มหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 วันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวมทั้งบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาต่างๆตลอดจนวิทยาลัยพลังงานทดแทนและมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,246 คนพร้อมกันนี้ได้พระราชทานโล่แก่ศิษย์เก่าดีเด่นจำนวน 5 คนด้วย โอกาสนี้ได้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรความว่าการที่จะพัฒนาภาคการเกษตรของไทยให้เจริญก้าวหน้านั้นต้องเริ่มจากการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรผู้เป็นกลไกหลักของภาคการเกษตรเป็นสำคัญในการนี้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจึงมีภาระหน้าที่ในอันที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ถูกต้องรู้จักใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรกลอย่างเหมาะสมรู้จักนำผลการวิจัยใหม่ๆมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์รู้จักเลือกใช้กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและให้ผลผลิตที่มีคุณภาพรู้จักการบริหารจัดการทรัพยากรดินและน้ำร่วมกันอย่างเป็นระบบรวมทั้งสามารถสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในรูปของสหกรณ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศ